ษัทไทยนะครับยังค่อนข้างใจแคบอยู่นะ แต่คนจีนนี่เขาใจใหญ่ไม่คิดมากเขาพร้อมลุยตลาดทุกคนดู packaging เขาดิทุกคน เห็น packaging เขาไหม เห็นไหมทุกคน โคตรน่าใช้เลยนะทุกคน ทุกคนของตัวอย่างมาอีกแล้วนะทุกคน อันนี้นะครับก็สินค้ามาจากต่างประเทศนะทุกคนเป็นจากมาจากประเทศจีนนะ นี่เดี๋ยวเราไปแกะดูแล้วก็ reaction นะครับที่เห็นผลิตภัณฑ์ครั้งแรกเป็นยังไง ทุกคนเห็นเหมือนผมนะ ทุกคนเห็นเหมือนเก่งเลยนะว่าสินค้าผลิตภัณฑ์เป็นยังไงนะ ทุกคนเห็นเหมือนผมนะเราแกะดูกันเลย ข้อดีของสินค้าจีนนะ ตอนนี้นะครับก็คือเนื่องจากภาคธุรกิจใช่ไหมครับ รัฐบาลจีนเขาสนับสนุนนะทำให้เขามีกำลังแบบเออมีมีอินโนเวชันมีการพัฒนาสินค้าที่ดีนะครับ แล้วก็ราคาจับต้องได้นะ เดี๋ยวนี้สินค้าจีนบางอย่างนะครับนำหน้าไทยไปเยอะแล้วผมบอกให้ เราต้องยอมรับความจริงนะ แล้วโรงงานจีนดีอย่างยังไงรู้ป่ะครับหนึ่งเขาใจป้ำมากเลยนะครับเขาใจใหญ่คนจีนเขาใจใหญ่หนึ่งเขาให้ของตัวอย่างมา ถ้าเทียบกับบริษัทในไทยนะ ผมแทบไม่เคยได้ของจากบริษัทในไทยเลย บางทีนะครับเป็นเป็นกะปิน้ำปลายี่สิบสามสิบนะครับ ขอตัวอย่างไป ก็ไม่เคยให้ของตัวอย่างมาเลยนะครับ แต่นี่พี่จีนเขาใจป้ำนะทุกคน เดี๋ยวเรามาแกะดูเขาเออประเทศจีนเขาถึงแบบพัฒนาแบบไปขายที่ทั่วโลก แล้วก็เจ้าของธุรกิจเจ้าของโรงงานในจีนนะครับ ตอนนี้เขาไม่ได้อายุมากต่อไปนะครับเขาแบบยี่สิบไปปลายสามสิบเขาก็เป็นเจ้าของโรงงานแล้ว ดังนั้นนะครับ มุมมองเขาทัศนคติเขาพัฒนาของดีแน่นอนนะครับ ของไทยนี่สู้ยากผมบอกให้ คือผมบอกให้ว่าบริษัทไทยนะครับ ยังค่อนข้างใจแคบอยู่นะ แต่ของจีนนี่แบบผมได้ของจากประเทศจีนนะครับ สินค้าเป็นของแท้นะครับ แล้วก็ของดีนะ ได้ผมมองว่าได้ไม่ต่ำกว่าเป็นแสนแล้วนะครับ เนี่ยของข้างหลังเนี่ย มูลค่าไม่เป็นแสนแล้วนะทุกคน แต่ของในไทยนี่ไม่เคยได้เลยทุกคน น้อยมากอ่ะที่จะให้อ่ะคิดเยอะคนไทยคิดเยอะ แต่คนจีนนี่เขาใจใหญ่ไม่คิดมากเขาพร้อมลุยตลาดเขาถึงโตนะครับ ทุกคน นี่ตัวนี้เป็นอะไรทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวขอแกะกันนะ สินค้าที่เขาให้นะครับ ส่วนใหญ่เขาเป็น new product ใหม่เลยนะครับจากเขามีมาตรฐาน จากประเทศจีนเลยนะทุกคน อันนี้เราก็เรียวๆคลิปเรียวๆแกะให้ดูเรียวๆเลยนะทุกคน อันนี้เป็นสเปรย์คนดู packaging เขาดิทุกคน เห็น packaging เขาไหม เห็นไหมทุกคน โคตรน่าใช้เลยนะทุกคน packaging ตัวนี้เป็นสเปรย์ผมนะ เรา reaction แบบกันสดๆเลยนะทุกคน อันนี้เป็นเอ่อสเปรย์ฉีดผมนะตัวนี้แล้วก็ตัวนี้เป็นเจลแต่งผมนะทุกคนตัวนี้นะ ทุกคนดู packaging เขาดิ ไม่ได้ไก่กานะคนจีนเดี๋ยวนี้ครับเขาเอ่ออินโนเวชันการพัฒนาสินค้าเขาแบบว่าพัฒนาแบบเจ๋งมากทุกคนต้องยอมรับนะ และหนึ่งจีนเขาค่อนข้างใจใหญ่ให้ของสินค้าตัวอย่างมาทุกคนเขาแบบเขาเขามองการไกลทุกคนกับผู้ประกอบการไทยนะ คนละแบบกันเลยนะครับ การ mindset การมองสินค้าการมองธุรกิจ จีนกับไทยนี่คนละแบบกันเลยนะครับ คนจีนเขาถึงแบบรวยตั้งแต่ รุ่นๆนะครับยี่สิบสามสิบเขาก็โอ้โหโคตรรวยเป็นมหาเศรษฐีแล้วนะครับทุกคนดู packaging เขา เนี่ย ทุกคนดู packaging เขาเป็นไง ระดับโลกนะทุกคนผมบอกให้ของที่ผมได้มาเป็นของพรีเมียมเกรดพรีเมียมนะทุกคน เนี่ย ก็อยากฝากถึงผู้ประกอบการไทยนะครับ เมื่อเมื่อนักรีวิวคุณก็ต้องลองมองดูธุรกิจจีนนะครับ ว่าธุรกิจจีนเขาไปไหนนะครับเขาใจใหญ่นะครับเขาถึงโตได้ครับ เนี่ยทุกคนดู เนี่ย แล้วเดี๋ยวผมค่อยทำคลิปรีวิวสินค้าดีๆอีกทีนะทุกคน อันนี้เรา reaction ก่อนนะว่าแกะสินค้ามันว้าวแค่ไหนทุกคนดู packaging เขาว้าวไหมอะว้าวไหมทุกคน เนี่ย อันนี้สเปรย์ฉีดผมนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเจลแต่งผมนะครับ ทุกคน อืม ทุกคนเป็นอย่างเงี้ย น่าใช้มากเลยทุกคน เห็นปะของเขาล้ำหน้าไปไกลมากเลยทุกคน โอเคนะ โอเคนะ หอม เดี๋ยวเราทำคลิปรีวิวให้ดูอีกทีนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องผมด้วยนะครับทุกคน ขอบคุณครับ บ๊ายบาย